สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ วันนี้เนี่ยเนื่องจากสถานการณ์บ้านเมืองมันมีโรคระบาดนะ ก็ยิมปิดมาชาติหนึ่งแล้ว แล้วผมคิดว่ามันน่าจะปิดไปอีกชาติหนึ่งอ่ะ ก็ หลายคนพอออกกำลังกายเนี่ยทุกคนก็จะ สนใจไปในการที่มี sixpack ถูกไหม sixpack ก็คือกล้ามท้องอ่ะเนี่ยกล้ามท้อง มีด้วยนะ ช่วงนี้ที่ผอมที่ lean นี่ไม่ใช่อะไรนะไม่มีจะแดก ทั้งผู้หญิงผู้ชายเดี๋ยวนี้ทุกคนให้ความสำคัญกับการมี sixpack นะครับก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน ท่าเล่นง่ายๆแล้วกันอยู่ที่บ้านสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยอันนี้ทุกเพศทุกวัยของจริงนะครับแก่ก็ทำได้อ้วนก็ทำได้เด็กก็ทำได้นะครับเพศที่สามก็ทำได้ อธิบายง่ายก่อนว่า กล้ามเนื้อท้องเนี่ย หลายคนฟังมาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาบอกว่ากล้ามท้องเนี่ยเราสร้างมาจากในครัวถูกไหมไม่ใช่ซิทอัพในห้องครัวนะก็คือเราต้องคุมอาหาร ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยเราถึงจะเห็นกล้ามท้องนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ต่อให้เราคุมอาหารดีให้ตายเนี่ย แต่เข้าใจว่าถ้ามัดกล้ามท้องเรามันเล็กอะลูกมันเล็กอะ เราก็จะ ไม่เห็นกล้ามท้องนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกล้ามท้องเรา มีขนาดที่มันไซส์ใหญ่แล้วเราแบบเนี่ยถ้าสมมติผมเนี่ย lean ลงเนี่ยผมก็จะชัดกว่าเดิมเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แต่ตอนนี้คือมันไม่ค่อย lean มากก็ช่างมันนะครับก็กินอร่อยนิดนึงช่วงนี้ ทีนี้เนี่ยผมจะมาสอน การเล่น โดย แนะนำนะว่าให้ซื้อเสื่อ โยคะมานะครับ เสื่อโยคะจำเป็นมากเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นกับพื้นเปล่าๆเนี่ย มันปวดหลังผมลองมาแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่า มีสอนท่าอะไรบ้างซึ่งง่ายๆใครที่ทักษะกีฬาต่ำหรือเบสิกไม่ค่อยดีก็สามารถทำได้ครับแล้วโดนด้วยมาดูกันเลย ก็ เพื่อจะได้เห็นภาพนะครับผมขออนุญาต ถอดเสื้อแล้วกันจะได้เห็นนะคือถ้าตามหลักอนาโตมีแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าเราตามหลักวิชาการอ่ะกล้ามท้องจริงแล้วอ่ะมันมีแค่มัดเดียวเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปเมื่อปีกว่าๆที่แล้วแล้วอ่ะพูดไปมันมีคนมาเม้นดราม่านะว่ากล้ามท้องเนี่ยจริงมันมีมัดเดียวมันไม่ได้มี3มัดอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาเล่นอ่ะเวลาบริหารอ่ะผมจะแบ่งเป็นนี่สี่ลูกบนนี้ แล้วก็ท้องล่างผมจะแบ่งเป็นโซนนี้แล้วก็ท้องข้างท้องข้างคือตรงนี้ วันนี้ผมจะให้3ท่าสามารถ ใครเล่นก็ได้เล่นที่บ้านโดยที่มีเสื่อโยคะอันเดียวเริ่มจากท่าแรกเป็นนี่ก่อนสี่ลูกบนนี้ก่อนนี่สี่ลูกบนนี้นะ คั้น ง่ายๆเลย นอนนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ นอนอย่างนี้ ปึ๊บเวลาเล่นไผ่เบาเสียงพี่แป๊บนึงไผ่ นี่นะสมมุติตอนนอนใช่ไหม เวลาเล่นอ่ะหลายคนจะรู้จักว่าซิทอัพอ่ะเราต้องทำอย่างนี้ถูกปะเนี่ยทำอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่า ใครที่ไม่แข็งแรงจะทำไม่ได้2ถ้าอ้วนก็ทำไม่ได้3ปวดหลังด้วยแล้วที่สำคัญเลยโดนท้อง น้อยมาก วิธีคั้นของผมนะง่ายมากเอามืออยู่ที่คิ้วนี่นะครับดูนะครับมืออยู่ที่คิ้วอย่างนี้นะ เอาศอกอะฟันลงที่ไปที่ตรงนี้เรายกตัวไม่ต้องเยอะนี่แค่นี้ นี่เนี่ย1 2แล้วลง อย่างนี้ ตอนลงพยายามแอนตัวนะเนี่ย โคตรโดนนะครับ เนี่ยทำไปเลย15ทีถ้าใครแข็งแรงก็ทำ20นะครับรับรองว่าตะคริวกินแน่นอนหรือถ้าใครที่ทำครั้งแรกท่านี้คุณจะมีปัญหาเรื่องการปวดคอ พอปวดคอเนี่ยแนะนำเลยให้เอาเสื้อหรือผ้าเช็ดหน้าก็ได้ เอามาลองคออย่างนี้นี่เอามาลองคออย่างนี้ นี่นะ นี่นะนี่แล้วก็ฟันศอกลงนี้นี่ นี่เห็นป่ะตอนลงผมจะแอน นี่ไม่มีการขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยแอน อันนี้คือท่าที่1โดน4ลูกบนนี้ เดี๋ยวมาดูท่าที่2เล่นยังไง ขอขั้นโฆษณาสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก็ผมเนี่ย มี วิตามินนะครับเม็ดฟูผลิตที่ประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็นำเข้ามาเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับ บอกไว้เลยว่าเป็นวิตามินเม็ดฟูที่รสชาติอร่อยมากนะครับทานแล้วสดชื่นในนี้เนี่ยมีแมกนีเซียมนะครับมัลติวิตามินหรือ B รวมนะครับไบโอตินแล้วก็วิตามินซีที่สูงมากนะครับมิลลิกรัมสูงมากผมท้าให้เอาไปเทียบกับยี่ห้ออื่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปแล้วนะครับ ก็ทานแล้วเนี่ยมันจะทำให้ภูมิคุ้มกันเรากลับมาดีนะครับยิ่ง เขาเรียกว่าอะไร ช่วงโรคระบาดแบบนี้การที่เราทานวิตามินเข้าไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสำคัญนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ยใครที่ work from home โดนทำงานหนักๆนะครับพักผ่อนน้อยเนี่ยลองสั่งไปทานกันดูนะครับ1กล่องมี15เม็ดเนี่ยมันจะเป็นซองแบบนี้ ผสมน้ำนะครับทานได้สะดวกสบายเลยหรือใครที่แบบว่า เพลียๆแฮงก์นะครับมีปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้โควิดก็ไม่ควรหรอกแต่ถ้าเกิดว่า ลองทานอันเนี้ยตอนตื่นนอนมานะครับผมบอกเลยว่าสดชื่นนะครับยังไงลองฝากสั่งไปทานกันดูนะครับ1กล่อง490 บาทมี15เม็ดนะครับผม ต่อไปเป็นท้องล่าง ท้องล่างก็สำหรับใครที่นี่ลูบตรงนี้ลงไปแล้วก็มี V เขาเรียกว่าอะไรวะ V shape นะ ก็ ถ้าเป็นท่าที่เบสิกอ่ะ คือท่านี้ใช่ไหมเอามือรองแล้วทำอย่างนี้ หลายคนจะทำไม่ได้ถ้าเกิดว่าอ้วนหรือว่าแข็งแรงไม่พอหรือบางคนทำเนี่ยตัวจะกระดกขึ้นมาอย่างนี้ ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับใครที่เพิ่งออกกำลังกายหรือไม่เคยเล่นท้องแบบจริงจังเลย ท่าที่ผมแนะนำท่านี้คือ ทำได้ทุกเพศทุกวัย ดูนะง่ายมากขาวางกับพื้นไปเลย มือวางอยู่งี้อันนี้มือที่วางนี่เพราะว่าเป็นฐานนะ เตะขาขึ้นมาซ้าย ขวา วาง วางเนี่ยเป็นหนึ่งทีผมขอแค่นี้เองเนี่ยสอง ลองทำดูสักเซตละ15นะผมบอกให้เลยคุณจะรู้สึกว่า มันลงไปที่ตรงนี้เลยอ่ะ ดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยซ้ายขวาวางวางซ้ายขวาวางวางอย่างงี้ นี่ ลองดูนะอันนี้คือท่าท้องล่างท่าที่สอง สุดท้ายนะครับเป็นท้องข้างท้องข้างคือตรงนี้ผมบอกเลยว่าหลายคนอ่ะละเลยรวมถึงนักกีฬาด้วยซึ่งจริงผมว่าตรงนี้มีแล้วมันเท่นะก็เวลาเล่นอ่ะ มันจะยากนิดนึงท่านี้ต้องปรับความเข้าใจกับมันเยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นแล้วอ่ะโดนมากนะครับก็ ใครที่ไม่เคยเล่นเลยผมบอกเลยว่าถ้าคุณเล่นไปนะคุณปวดไปวันสองวันเลยนะท่านี้ดูวิธีการเล่นก็คือเดี๋ยวผมจะ อยู่ มุมนี้ให้แล้วกัน วิธีเล่นนะนอนอย่างนี้นอนตะแคงข้างก่อน พอตะแคงข้างเสร็จใช่ไหมปุ๊บมือเนี้ย ตัวเราจะเป็นตัว L อย่างนี้นี่ L อย่างนี้นะอันนี้เป็นฐานในการ เอาตัวเราขึ้นมาแล้วก็ในพอเป็น L เสร็จใช่ไหมอันนี้ก็ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ขาล่างตึงนะ ขานี้งอเข้ามาหาตัวอย่างนี้นี่ถ้าจะอยู่ล็อกนี้นะนึกภาพออกไหม นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะหลายคนที่ทำผิดอ่ะคือมือเขาจะอยู่อย่างนี้เว้ย เข้าใจป่ะที่ผมสอนลูกค้ามานะให้เอาหลังแขนอะลงไปอย่างนี้เป็นตัว L นะขาล่างตึงขาบนอย่างนี้ แล้วมืออยู่ที่คิ้ว ศอกนะครับเอาฟันเข้าไปที่กระเป๋าข้างเนี่ยกระเป๋าข้างตรงเนี้ยดูนะโดยใช้ตรงนี้ดันขึ้นมาอย่างนี้ ลงแอนอย่างนี้ นี่ เนี่ย3 ทียังโคตรโดนเลยนี่นะครับ สมมุติว่าทำไป15แล้ว20แล้วก็เปลี่ยนข้างเป็น1เซตท่านี้จะมี2ข้างใช่ไหมเราก็ทำ2ข้าง เห็นไหมขาล่างตึงนี่ยกนี้ขึ้นมาฟันเข้ากระเป๋าข้างนี่ แอน อย่าทำแบบซอยๆยิกๆอย่างนี้นะแอนลงไปแล้วอย่างนี้ นี่ นี่นะครับอันนี้คือท้องข้าง เป็นท่าที่3ลองเอาไปทำมันดู ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับก็คลิปนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นคลิปที่ น่าจะเข้าใจง่ายสุดแล้วอ่ะแล้วก็สามารถทำกันได้ทุกคนนะครับจำไว้อยากมีกล้ามท้องเนี่ย คุมอาหารแล้วก็ต้องเล่นนะครับเนี่ยเล่นแล้วจะเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เล่นไม่ออกนะผมบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าถ้าคุณคุมแต่อาหารบ้าแต่ cardio แต่กล้ามท้องคุณไม่เล่นอ่ะลูกมันก็จะเล็กนะครับ พูดไปคลิปที่แล้วแล้วให้จินตนาการว่า คือมนุษย์เราทุกคนอ่ะเรามีกล้ามท้องอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นกล้ามเนื้อในร่างกายแต่ทีนี้เนี่ยให้จินตนาการว่ากล้ามท้องเราอ่ะมันเหมือนหิน ที่น้ำตกอ่ะนึกภาพดิสมมติก้อนหินมันขนาดนี้ใช่ไหมน้ำตกถ้าเกิดว่ามันลึกอ่ะ น้ำอ่ะผมเปรียบเสมือนไขมันนะเราก็จะไม่เห็นก้อนหินถูกป่ะแต่ถ้าเกิดว่าน้ำอ่ะมันตื้น ก้อนหินก็จะขึ้นมา สังเกตใครที่ผอมมากๆจะเห็น sixpack แต่ทีนี้เนี่ยพวกนักเพาะกายที่เขาเป็นรูปแบบขนาดขึ้นมาขนาดนี้คือน้ำเขาตื้นด้วยคือไขมันเขาน้อยแล้วหินลูกมันใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องทำทั้งคู่นะครับทำให้น้ำมันตื้นก็คือคุมอาหารให้ไขมันมันลดแล้วก็บริหารให้ลูกหินน่ะมันใหญ่ขึ้นมานะครับเราก็จะมีกล้ามท้องที่แบบมีมิติ ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง huakhai hunk ให้หน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนใครที่อยาก train ออนไลน์หรือ train ส่วนบุคคลนะครับ เป็นยิม private ที่นี่นะครับ Studio Aloha นะครับอยู่แถวเกษตรนวมินทร์นะก็ติดต่อมาได้ที่ LINE แอดนี่นะครับ Line @studioaloha นะครับเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ